เงินหายากมาก มึงอย่าคิดว่าเงินหาง่าย มึงดูเศรษฐกิจแต่ละบาทแต่ละบาท กูกว่าจะพูดได้แต่ละบาทเนี่ย มึงดูเอาแล้วกันว่าเหนื่อยขนาดไหน พวกมึงต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะมึง อย่าอิดหนาละอาใจ อย่าอิดโรยต่อการทำมาหากิน ชีวิตมึงต้องไปต่อนะมึง คนที่ลำบากลำบนในการใช้ชีวิตอ่ะ คนที่เหนื่อยยากในการหาเงินหาทอง คนที่ลำบากลำบนอ่ะ มึงต้องรู้จักเก็บเก็บออม อย่าใช้อะไรสุรุ่ยสุร่าย มึงต้องรู้จักสร้างเหตุ มึงไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครช่วยมึงได้นะ เทพดลบันดาลชีวิตมึงให้รอดปลอดภัยจากของพวกนี้ไม่ได้นะมึง เทพช่วยชีวิตมึง หมอดูช่วยมึงให้ปลอดภัยจากเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ได้นะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช้ธรรมะเป็นที่พึ่ง มึงต้องขยัน ขยันให้ถูกที่ถูกทาง ขยันอย่างมีสติสัมปชัญญะ มึงจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน มึงดูกูดิ กูเหนื่อยขนาดเนี้ย คอกูจะแตกขนาดเนี้ย กูยังต้องตั้งใจ กูยังต้องขายของ ทั้งที่กูควรไปพักได้แล้วอะ แต่เศรษฐกิจไม่ดีขายของยากมากมึง กูเองยังลำบากเลย กูเห็นใจคนทำมาหากิน เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องตั้งใจ เหนื่อยยากแค่ไหนมึงก็ต้องสู้ เหนื่อยกายอ่ะมึงพักผ่อนเดี๋ยวก็หาย แต่เหนื่อยใจอ่ะมึงพักกี่วันก็ไม่หายนะ เพราะฉะนั้นชีวิตมึงพยายามหัดยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง อย่าไปเหนื่อยใจ เหนื่อยใจมึงพักปีหนึ่งมึงก็ไม่หาย เหนื่อยกายมึงพักแค่แปดชั่วโมงมึงก็หายแล้ว เพราะฉะนั้นมึงยอมเหนื่อยกายไป ถ้ามึงเหนื่อยใจเรื่องเงินมึงต้องยิ่งทำมาหากิน เพื่อหาเงินมาปลดหนี้ปลดสินมึงอย่าไปเป็นหนี้ ใครเป็นหนี้เรียบขีเนี่ยขีสินให้เร็ว ชีวิตมึงจะมีความสุขมากขึ้นเชื่อกูเถอะ